20 บทเรียนจากคนล้มเหลว สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ TUM Podcast นะครับ เคยรู้สึกไหมว่าเรากำลังพยายามอยู่ แต่เหมือนยังไปไม่ถึงไหน เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูเดินไว ทั้งที่เขาเริ่มพร้อม ๆ กับเรา บางคนล้มแล้วลุกไว บางคนล้มแล้วไม่ลุกอีกเลย ความแตกต่างมันอาจไม่ได้อยู่ที่ความเก่ง แต่อยู่ที่เขาไม่ทำพลาดซ้ำแบบเดิม เหมือนที่หลายคนเคยเผลอทำ คลิปนี้นะครับ ผมเลยอยากแชร์ 20 บทเรียนเตือนใจ ที่คนเคยล้มมาก่อน อยากบอกเพื่อให้เราไม่ต้องล้มแบบเขา ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้เราตื่น ไม่ใช่เพื่อสอน แต่เพื่อให้เราเข้าใจ ว่าอะไรที่ควรหยุดก่อนจะพาเราหลงทางไปไกลกว่านี้ 1. อย่ารอให้พร้อมก่อนค่อยเริ่ม ความพร้อมมันเป็นของปลอม มันทำให้เรารอ รอแล้วก็รอ รอจนพลาดโอกาสดีๆ ไปหลายครั้ง ถ้าเราจะเดิน เราแค่ต้องกล้าเริ่ม ความกล้าไม่ต้องมีมาก ขอแค่มีพอให้ก้าว เพราะพอก้าวแล้วเราจะรู้ว่ามันไปได้ ความมั่นใจจะตามมาหลังจากลงมือ เริ่มวันนี้ถึงจะยังไม่รู้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยเราก็ได้เริ่ม เราไม่มีวันพร้อม ถ้าไม่ยอมเริ่ม 2. อย่ากลัวล้มจนไม่กล้าก้าว ไม่มีใครที่ไม่เคยพลาด แต่คนที่ล้มแล้วลุก คือคนที่เดินไปต่อ กลัวล้มมันเรื่องธรรมดา แต่ถ้ากลัวจนไม่กล้าก้าวเลย เราก็จะไม่ไปถึงไหน บางครั้งเราต้องเจ็บเพื่อเรียนรู้ ล้มคือบทเรียน ไม่ใช่บทจบ คนสำเร็จไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยล้ม เขาแค่ล้มแล้วลุกไว เจ็บวันนี้อาจจะเป็นภูมิคุ้มกันในวันหน้า ล้มแล้วพัฒนาดีกว่า ยืนนิ่งแล้วไม่ไปไหน ล้มได้แต่อย่าหยุดเดิน 3. อย่าฟังแต่เสียงคนอื่น จนลืมเสียงหัวใจตัวเอง ใครๆก็พูดได้ว่าเราควรจะเป็นอะไร แต่ชีวิตนี้เป็นของเราไม่ใช่ของเขา เสียงคนอื่นอาจจะดัง แต่มันไม่รู้ว่าเราอยากเป็นอะไร เราไม่ต้องเป็นอย่างใคร ถ้าใจเราไม่ได้อยากเป็น ไม่มีใครรู้จักเราเท่าตัวเราเอง ฟังได้ แต่ต้องแยกให้ออกว่า อะไรคือคำแนะนำอะไรคือข้อจำกัดที่เขากำลังยัดใส่เรา เดินตามเสียงในใจตัวเอง แล้วเราจะไม่เสียใจตอนหันกลับมามอง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ 4. อย่าอยู่แต่ใน comfort zone ความสบายมันหลอกเรา ตอนแรกเราคิดว่าอยู่ตรงนี้ดีแล้ว แต่วันหนึ่งเราจะรู้ว่ามันพาเราไปไหนไม่ได้ โลกหมุนเร็วเกินกว่าจะยืนนิ่ง อย่าให้ความคุ้นเคยกลายเป็นกับดัก กล้าออกไปทำอะไรใหม่ๆ แม้จะกลัว ยอมเหนื่อยวันนี้ เพื่อเติบโตในวันหน้า กล้าออกจากที่เดิม แล้วเราจะได้เห็นโลกกว้าง เพราะถ้าเราไม่ขยับเราจะไม่มีวันเปลี่ยน ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตต้องกล้าออกจากที่เดิม 5. อย่าดูถูกตัวเอง ศัตรูที่ร้ายที่สุด ไม่ใช่คนอื่นไกล แต่มันคือตัวเราที่บอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้ บางครั้งความฝันเรายังไม่ตาย แต่กำลังถูกเรากดไว้ อย่าให้คำพูดแย่ๆในหัวมาหยุดเรา ทุกคนเริ่มจากศูนย์ แค่ว่าเริ่มไม่พร้อมกัน เราไม่ต้องเก่งที่สุด แค่กล้าลองมากที่สุด เชื่อตัวเองให้ได้ก่อนแล้วโลกจะเชื่อตาม ฝันใหญ่ได้ ขอแค่ไม่เลิกเดิน ให้โอกาสตัวเองมากกว่าหนึ่งครั้ง เราอาจยังไม่เก่ง แต่เราเก่งขึ้นได้ทุกวัน 6. อย่าผัดวันไปเรื่อยๆ เราเคยบอกตัวเองว่า เอาไว้ก่อน แล้วก็พูดแบบนั้นซ้ำไปทุกวัน หลายสิ่งในชีวิตเรายังไม่เกิด เพราะเราแค่ยังไม่เริ่ม โอกาสไม่ได้หายไป แต่มันรอไม่ไหว ความฝันต้องมีเวลาให้มันไม่ใช่แค่ความหวัง อย่าฝันใหญ่แต่ทำเล็ก อย่ามัวแต่คิดแต่ไม่ขยับ วันนี้มีพลังมากกว่าที่เราคิด แค่เราเริ่มนิดเดียว มันเปลี่ยนชีวิตได้ เราจะไม่มีวันสำเร็จ ถ้ายังบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อน 7. อย่ารอแรงบันดาลใจแล้วค่อยลงมือ แรงบันดาลใจไม่ใช่ของวิเศษ มันไม่ตกลงมาจากฟ้า เราต้องเริ่มก่อนถึงจะมีไฟตามมา การลงมือคือการปลุกไฟที่ดีที่สุด อย่ารอรู้สึกดี ค่อยเริ่ม เพราะคนที่รอมักไม่ได้เริ่ม เราทำได้แม้ยังไม่รู้สึกว่าพร้อม วินัยสร้างผลลัพธ์ไม่ใช่แรงฮึด ความคงเส้นคงวาสำคัญกว่าพลังชั่ววูบ เราไม่ต้องรู้สึกอยากทำทุกวันก็ได้ แต่ต้องลงมือทุกวัน 8. อย่าทำทุกอย่างคนเดียว เก่งแค่ไหนก็มีวันที่เหนื่อย ไม่ผิดที่เราขอความช่วยเหลือ เดินคนเดียว อาจจะไว แต่ถ้าจะไปได้ไกลต้องมีคนเดินด้วยกัน เราไม่ต้องรู้ทุกอย่างแค่รู้ว่าใครรู้เรื่องนั้น การแบ่งปันคือพลัง อย่ากลัวที่จะพูดว่าช่วยเราหน่อย ทีมที่ดีทำให้เราไม่ล้มกลางทาง เราไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เราจะไปได้ไกลขึ้น ถ้าไม่เดินลำพัง 9. อย่าทุ่มหมดตัวกับสิ่งที่ไม่แน่ใจ เรารักสิ่งนั้น แต่ก็ต้องคิดให้รอบคอบ ความฝันดีแค่ไหน ก็ต้องมีแผนรองรับ อย่าคิดว่าแค่พยายามก็เพียงพอ ถ้าพยายามผิดทางยิ่งเดินก็ยิ่งหลง เสี่ยงได้ แต่ต้องรู้ว่ากำลังเสี่ยงอะไร ใจมาได้แต่หัวก็ต้องคิดให้ทัน เผื่อใจไว้บ้าง เผื่อทางหนีไว้เสมอ ลงมือด้วยความกล้าไม่ใช่ความหลง รักฝันได้ แต่ต้องมีสติตามไปด้วย เราไม่ได้ต้องหยุดฝัน แต่ต้องวางแผนก่อนที่ฝันจะพัง 10. อย่าใช้ชีวิตตามสายตาคนอื่น ชีวิตเราคือของเราไม่ใช่ของใคร อย่าทำอะไรเพื่อคำชม และลืมถามว่าเราชอบไหม บางคนมองว่าเราดี แต่ใจเรารู้ว่าไม่โอเค อย่าให้ยอดไลค์กลายเป็นมาตรฐานชีวิต เราต้องกล้าซื่อสัตย์กับตัวเอง อย่าแต่งชีวิตให้สวยแต่ข้างในว่างเปล่า อยู่อย่างที่เราภูมิใจแม้ไม่มีใครเห็น เราไม่ต้องเป็นคนที่โลกต้องรัก แค่เป็นคนที่เรารักในกระจกก็พอ เราควรใช้ชีวิตให้ตัวเองภูมิใจ ไม่ใช่ให้คนอื่นพอใจ 11. อย่าหยุดเรียนรู้ โลกมันหมุนทุกวัน เราจะอยู่ที่เดิมไม่ได้ ความรู้ไม่ใช่แค่ในห้องเรียน แต่แฝงอยู่ในทุกคน ทุกเรื่องทุกประสบการณ์ อย่ารู้แค่อย่างเดียวแล้วหยุด เพราะสิ่งที่เรารู้วันนี้อาจใช้ไม่ได้แล้วในวันพรุ่งนี้ หัดฟังหัดถามหัดลอง การเรียนรู้ไม่มีวันสาย โตได้อีก ถ้าเรายังเปิดใจ เราไม่ได้แพ้ใคร แค่เราอาจจะหยุดเรียนรู้เร็วเกินไป 12. อย่าเลื่อนชีวิตตามหน้าจอ เราใช้เวลารู้จักชีวิตคนอื่นมากแค่ไหน แต่กลับไม่ค่อยรู้จักตัวเอง เราติดตามเขา แต่หลงทางตัวเอง ทุกการเลื่อนคือเวลาในชีวิตที่หายไป เรารู้จักทุกสตอรี่ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปไหน กลับมาโฟกัสตัวเองก่อน ห่างจอสักนิด เพื่อใกล้หัวใจตัวเองมากขึ้น ชีวิตจริงไม่ได้วัดที่ยอดวิว แต่ที่ความพอใจในแต่ละวัน เราไม่ควรแค่เลื่อนดูชีวิตคนอื่น แต่ต้องสร้างชีวิตของเรา 13. อย่าดูถูกงานเล็กๆ ทุกงานใหญ่เริ่มจากงานเล็ก อย่ามองข้ามสิ่งที่อยู่ตรงหน้า วันนี้มันอาจดูธรรมดา แต่มันกำลังสร้างวินัยให้เรา งานเล็กไม่ได้ไร้ค่า ถ้าเราทำมันเต็มที่ใส่ใจกับสิ่งเล็ก คือการฝึกใจ ทุกโอกาสเริ่มจากความตั้งใจในจุดเล็กๆ ความสำเร็จไม่ได้เริ่มที่เวที แต่มันเริ่มที่ความรับผิดชอบเล็กๆ อย่างมีวินัย เราจะไปได้ไกล ถ้าใส่ใจกับก้าวเล็กๆ ให้ดีที่สุด 14 อย่าเอาอดีตมากักขังอนาคต พลาดได้ แต่ไม่จำเป็นต้องพลาดซ้ำ อดีตไม่ใช่โซ่ตรวน เราเรียนจากมัน แล้วเดินต่อ อย่าเอาเรื่องเมื่อวานมาทำลายวันนี้ ความผิดพลาดคือครู ไม่ใช่ผู้พิพากษา เรามีสิทธิ์ให้อภัยตัวเองได้ โดยชอบธรรม เราควบคุมอดีตไม่ได้ แต่เลือกอนาคตได้ อย่าใช้ชีวิตติดอยู่ในหน้าเดิม เขียนบทใหม่หน้าใหม่แล้วเดินหน้าต่อไป เราแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่สร้างอนาคตได้ 15 อย่าบอกว่าไม่มีเวลา เวลาเรามีเท่ากัน ต่างกันแค่ว่า เราให้เวลากับอะไร ทุกคำว่ายุ่งที่พูดออกมา มันแทนด้วยการที่เราเลือกทำสิ่งอื่นก่อน ชีวิตไม่มีใครไม่มีเวลา แค่เราไม่จัดมันให้ดี สิ่งสำคัญจะหล่น ถ้าเราไม่ใส่ใจก่อน อย่ารอให้ว่างถึงจะทำ ให้ทำแม้ไม่มีเวลา แล้วเวลาจะถูกจัดเอง อย่าปล่อยให้ชีวิตเราหมดไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ เราไม่ได้ขาดเวลา แต่ขาดการเลือกสิ่งที่ควรทำก่อน ทำหลังต่างหาก 16 อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราไม่ได้เริ่มพร้อมกัน ชีวิตเลยไปไม่เท่ากัน อย่าเอาบทที่ 2 ของเรามาเทียบกับบทที่ 10 ของใคร ทุกคนมีเส้นทางมีเวลา และมีแผลต่างกัน เปรียบเทียบมากไป ความสุขก็จะหาย เราควรดูคนอื่นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่เพื่อกดตัวเอง พัฒนาตัวเองในจังหวะของเรา อย่าท้อเพราะเขาไปไกล แค่เรายังไม่ถึงไม่ได้แปลว่าเราไม่มีวันไปถึง เดินไปเรื่อยๆ ในแบบของเรา เราไม่ได้ต้องเร็วกว่าใคร แค่ต้องไม่หยุดเดินก็พอ 17 อย่าผัดฝันไปวันหน้าคำว่าสักวันหนึ่ง อาจไม่มาถึงเลยก็ได้ ถ้าเราไม่ทำมัน ทุกความฝันที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะเรายังไม่ได้เริ่ม อย่ารอความพร้อม รอคนสนับสนุน หรือรอแรงใจ ความฝันต้องการการเริ่มลงมือ ไม่ใช่การคิดซ้ำไปซ้ำมาแล้วนิ่ง วางแผนเล็กๆ แล้วเริ่มเล็ก ๆทำเป็นวินัยทำให้เป็นนิสัย ไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจชั่วคราว เริ่มวันนี้ยังดีกว่ารู้สึกเสียใจในวันหน้า ทุกการลงมือคือการเข้าใกล้ฝัน ฝันจะไม่มีวันจริงได้เลย ถ้าเรายังไม่เริ่มเดิน เราจะไม่มีวันถึงฝัน ถ้ายังย่ำอยู่ที่เดิม 18 อย่าเลือกสบายตอนนี้แล้วลำบากตลอดไป เราเลือกได้ว่าจะเหนื่อยชั่วคราวหรือสบายระยะสั้น ขี้เกียจวันนี้คือลำบากวันหน้า คนที่ทนเหนื่อยตอนนี้จะได้ความสบายที่มั่นคง ความสำเร็จไม่มีทางลัด มีแต่ทางลุย เราไม่ต้องทำให้หนักเสมอ แค่ต้องทำให้สม่ำเสมอ อย่าผลัดความเหนื่อยไปอนาคต เพราะดอกเบี้ยมันสูงมาก อดเปรี้ยวไว้กินหวานยังใช้ได้เสมอ ทุกยุคทุกสมัย คนสำเร็จไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะเขาไม่เลี่ยงความลำบาก เราจะสบายในระยะยาว ถ้าไม่เอาสบายใจแค่ชั่วคราว เราต้องเหนื่อยเป็นก่อนจะสบายได้จริง 19 อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง หยุดเรียนรู้ เท่ากับเริ่มเดินถอยหลัง เก่งวันนี้ไม่ได้แปลว่าเก่งตลอดไป โลกมันเร็ว ถ้าเราไม่ขยับเราจะถูกแซง เราต้องฝึกใหม่เสมอ แม้ว่าในสิ่งที่เราถนัดก็ตาม เปิดใจรับคำแนะนำแม้จากคนที่ แม้จะเด็กกว่า ทุกวันคือโอกาสในการเรียนรู้และปรับปรุงตัวเอง อย่าหยุดแค่เพราะพอใจ อย่าชะล่าใจว่าเราดีพอ วันนี้เก่งได้ แต่อีกปีจะยังไหวไหม เราไม่ต้องเปลี่ยนเร็ว แค่ต้องไม่หยุดพัฒนา 20 อย่าลืมว่าเรามีค่า แม้จะล้ม แม้จะพลาด แม้จะผิดหวัง ขอให้จำไว้เรายังมีค่า ความล้มเหลวไม่ใช่ตัวตัดสินชีวิต ความล้มเหลวไม่ใช่คำพิพากษาชีวิต มันคือจุดพัก ไม่ใช่จุดจบ อย่าฟังเสียงดูถูกจนลืมฟังหัวใจตัวเอง แผลในใจไม่ได้แปลว่าเราหมดสิทธิ์ไปต่อ ให้อภัยตัวเอง และกลับมาเริ่มใหม่ได้เสมอ เราผ่านมาได้ขนาดนี้ แปลว่าเรายังสู้ไหว คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นกับใคร เราอาจล้มเหลวแต่ไม่ได้ไร้ค่านะครับ จบแล้วครับ บทเรียน 20 ข้อไม่ต้องทำทุกข้อไปพร้อมกันก็ได้ฮะ แค่เลือกสักข้อหนึ่งที่ตรงกับใจในเราตอนนี้ แล้วเริ่มเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย ทีละวันวันละนิดก็ยังดีครับ ไม่มีใครเปลี่ยนตัวเองได้ภายในแค่คืนเดียว แต่เราสามารถเปลี่ยนทิศทางชีวิตได้ด้วยการก้าว กล้าที่จะก้าว เรายังไม่สายไม่ช้า และไม่ได้แย่เกินไป เพราะแค่เราอยากเริ่มใหม่ มันก็คือจุดเริ่มต้นแล้วครับ เดินไปด้วยกันในแบบของเรา ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอแค่จริงใจกับตัวเอง จริงใจกับชีวิตและอนาคตตัวเองก็พอครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เชื่อมั่นแล้วปลดปล่อยศักยภาพของเราออกมาครับ และไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไร ขอให้เดินต่อไปนะครับ อย่าหยุด อย่ายอมแพ้ เป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราได้ สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังต้องการกำลังใจ และสามารถกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดพลังงานดีๆในคลิปถัดไปได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่กับTUM Podcast คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ 20 บทเรียนจากคน